เอาละวันนี้ผมมีคำถามให้คุณค้านกันเรื่องบิงซูกับน้ำแข็งใส เป็นชนิดเดียวกันหรือไม่
ผมมองว่าบิงซูเป็นน้ำแข็งใสครับศาลที่เคารพ
ขอค้าน ผมขอค้านครับศาลที่เคารพบิงซูจริงๆแล้วน่ะมันก็คือน้ำแข็งใส แค่นั้นแหละครับศาลที่เคารพ
ช้าก่อน บิงซูมีส่วนผสมของนมและวัตถุดิบที่ใส่ท็อปปิ้ง และอีกอย่างนะบิงซูมีเกล็ดน้ำแข็งที่ texture ที่จะละเอียดกว่า
ก็จริงอยู่ที่บิงซูอาจจะมีส่วนผสมที่นายว่าจริงๆแต่ว่าน้ำแข็งใสก็มีส่วนผสมของนมด้วยไม่ใช่เหรอ
โอ้ย มันคนละนมเว้ย นมที่ผสมอยู่ในบิงซูมันคือนมกะทิ ส่วนนมแข็งใสมันคือนมข้นหวาน แยกออกด้วยนะวันหลังนะไว้ไอ้
แล้วไอศครีมล่ะ ทำไมมันไม่ถูกเรียกว่าน้ำแข็งใสล่ะ
อะไรอีกเนี่ย เรื่องน้ำแข็งใสยังไม่จบ แกจะเอาเรื่องไอศครีมอีกเหรอ แค่นี้ยังปวดหัวไม่พอใช่ไหม
ไอศครีมก็อยู่ส่วนของไอศครีมสิเพราะไอศครีมใส่โคนยังไงล่ะ
ขอโทษนะไว้ แล้วไอศครีมที่ตักใส่ถ้วยล่ะ เรียกว่าอะไร น้ำแข็งผสมครีมข้นหวาน อะไรอย่างนั้นเหรอ
ไอศครีมที่อยู่ในถ้วยก็คือไอศครีมถ้วยยังไงล่ะ
ก็ถูกของแกนะไว้ แต่ฉันขอถามอีกคำถามหนึ่งได้ไหมล่ะ ไอศครีมที่มีหลอดล่ะ เรียกว่าอะไร
ก็ไอศครีมหลอดไงเรียกยากทำไมล่ะ
แกก็ตอบถูกดิทำไมแกยังค้านเรื่องอะไรโง่เขลาเช่นนี้ล่ะไว้ ฉันไม่เข้าใจคนอย่างแกจริง
ก็มันโง่จนด้านแล้วไง ไอ้ไว้อะเองจะคาดหวังอะไรกับมันได้อะคาดได้ทุกเรื่องเลยไอ้เฮียเนี่ย
อีเอจี้เรายังมีเรื่องที่ต้องค้านต่อนะเรื่องน้ำแข็งใสอ่ะ
เออ จะว่าอะไรก็ว่าเลย ไม่มีอะไรจะพูดละ แม่งพูดไปแม่งก็ไม่เข้าใจไอ้ควาย
น้ำแข็งใสน่ะก็ต่างมีส่วนประกอบเหมือนกันน้ำแข็งนมแล้วก็ท็อปปิ้งสามส่วนนี้มาประกอบด้วยกันก็ได้น้ำแข็งใสซึ่งบิงซูน่ะต่างก็มีส่วนประกอบพวกนี้ไม่ต่างกันกับน้ำแข็งใสเลยเพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าน้ำแข็งใสกับบิงซูน่ะมันก็คือประเภทเดียวกันยังไงล่ะเอจี้
เชื่อ ไม่คิดเลยว่าแกจะโง่เขลาได้ขนาดนี้จริงๆนะไว้ แต่ว่าคำพูดที่แกพูดออกมาน่ะมันมีบางอย่างผิดพลาดอยู่นะ
ผิดพลาดเหรอ
ปกติเวลาที่แม่ค้าขายน้ำแข็งเขาจะวางท็อปปิ้งไว้ตรงไหนละไว้
อืม น่าจะข้างล่างเหรอ
ใช่แล้วล่ะ แต่ของบิงซูน่ะ ท็อปปิ้งมันอยู่ข้างบนยังไงล่ะไว้
เอ้าเฮ้ยเออเออแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ
น้ำแข็งใสน่ะที่ต่างกันเพราะตัวน้ำแข็งในน้ำแข็งใสมันคือน้ำแข็งที่มีรสชาติโดยรสชาติจะได้มาจากน้ำหวานซะส่วนใหญ่ และน้ำแข็งใสจะไม่นิยมใส่ข้างบนกันเพราะไม่งั้นอาจทำให้ท็อปปิ้งหกเลอะเทอะได้และตัวน้ำแข็งก็ไม่ละเอียดด้วยเลยไม่นิยมใส่กัน กลับกันถ้าเป็นบิงซูตัวน้ำแข็งจะมีรสชาติมาอยู่แล้วแต่ยังไงก็ต้องเพิ่มรสชาติของนมอยู่ดีแต่เพราะตัวน้ำแข็งมันละเอียดมาให้ตั้งแต่แรกแล้วจะใส่ท็อปปิ้งไว้ด้านบนก็ยังคงไม่เป็นปัญหาเพราะไม่มีทางที่จะหกแน่ๆแต่สิ่งที่ทำบิงซูมันต่างจากน้ำแข็งใสนั่นก็คือ ไซรัปเป็นไงล่ะ ก็ไม่เชิงว่าต่างกันเลยสักทีเดียวแต่ด้วยบางกรณีหากว่าบิงซูที่นั้นมีไซรัปก็จะเพิ่มรสชาติไปอีกแล้วแกจะมีอะไรจะค้านไหมล่ะไว้
เฮ้ยฟ้องไม่กดนะแก
ขอจบการค้านเพียงเท่านี้ครับศาลที่เคารพ
ในที่สุดก็จบสักทีนะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เอ็ดเวิร์ดขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ว่ามา
ถ้าจะค้านกันเรื่องแค่นี้แล้วมันขนาดนี้นะเอ็ดเวิร์ด จะต่างหรือไม่ต่างมันก็แดกหมดนั่นแหละ
ก็ถูกของเธอนะ
อืมโอสเห็นด้วย
งั้นศาลขอเลิกศาลแยกย้ายได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับศาลที่เคารพครับ
จะถามเรื่องอะไรล่ะ
ไปไกลๆเลยนะเองไม่ต้องมา skibidi แถวนี้
เฮ้ยเอาอีกแล้วไอ้หัวโถส้วม